ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในวันเสาร์ที่หกกุมภาพันธ์นะครับ จากผมช่องอาร์ตนิเคอีนะครับ อาจจะยินเสียงลมคลืนคลืนอะไรขึ้นมาอาจจะไม่ได้เสียงอะไรเสียงพัดลมครับ เพราะร้อนโออากาศอบอ้าวแต่เช้าสงสัยช่วงเย็นฝนตกแน่ โอเคนะครับเรามาฟังการวิเคราะห์ฮานอยปกติ วัน ที่หกกันนะครับวันเสาร์ที่หกเมื่อวานฮานอยปกติมาตัวรองเก้านะครับผมอะ เนี่ยจริงมันน่าเบิร์ดกันลงจริงเมื่อวานวางเมื่อวานคิดไว้แรกกะฟันเก้าเขียนไว้ในกระดาษเรียบร้อยแล้วพอเห็นศูนย์มันเดินรอบที่นู้นไงรอบก่อนนู้นศูนย์เคยดูสถิติศูนย์มันมาแล้วมันมาศูนย์อีกผมก็เลยไปจับเด่นศูนย์แทน สองเก้าเขียนไปเรียบร้อยแล้วมันน่าตีมือน่าตีจริงๆ ต้องขออภัยงี้ครับบางครั้งเลขมีอยู่ในมือแต่ ขึ้นอยู่ความ เลือกเลยเลือกจริงๆดันไปดันเลือกเด่นศูนย์แทนเก้าต้องขออภัยครับ วันนี้ ฮานอยปกติเด่นสองห้าครับ สองห้า ชอบห้ามากกว่าสองเล็กน้อยถึงปานกลางครับ ขาวรูดวิ่งจัดห้านะครับ เจาะครับ ศูนย์ห้า หนึ่งห้า แปดห้า แล้วก็ชุดสองครับ ศูนย์สอง หนึ่งสองแล้วก็ห้าสองครับผม หลักร้อยใส่สองครับในเมื่อฟันห้าหลักร้อยใส่สอง อ่าครับประมาณนี้ครับฮานอยปกติ ออกผล สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับเป็นฮานอยยอดฮิตเนาะเป็นฮานอยยอดฮิตสำหรับคนที่ ชอบติดตามดูเป็นไงเหมือนกันฮานอยปกติจะคนจะติดตามเยอะมากนะครับโอเคครับโอเคครับยังไงลอง ฟังช่องผมเป็นแนวทางก็ได้นะครับผม ฝากไว้ในใจเธอ <laughs> ลองพิจารณาดูโอเคครับฮานอยปกติเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมครับรบกวนกดติดตามกด subscribe นะครับ แล้วก็ อย่ากดข้ามโฆษณาเป็นอันขาดนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ